ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา มีพื้นที่ในการดำเนินโครงการเป็นพื้นที่ป่า ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขา และอยู่ในบริเวณป่าไม้ที่ดูแลรักษาโดยชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักสำคัญของภาคเหนือ นั่นก็คือแม่น้ำยม ระยะเวลาเกือบสองทศวรรษที่กลุ่มเยาวชน ได้ดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์ป่า ต้นไม้และแหล่งน้ำของชุมชน ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ด้วยความร่วมมือของชุมชนและสถานศึกษา
โครงการต่อยอดไม้ท้องถิ่น ฟื้นฟูร่องห้วยสู่ป่าวนเกษตรชุมชน เป็นการสร้างพื้นที่ป่าวนเกษตรด้วยตนเอง รวมถึงการเก็บข้อมูล ซึ่งปัจจัยแห่งความสำเร็จ คือการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความเสถียรของพันธุ์ไม้ กระจายไม้นานาพันธุ์ในพื้นที่ต้นน้ำ คือบริเวณลำห้วยที่อยู่ในป่าชุมชน พวกเราได้เชิญชวนคณะครูและนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมกองทุนเมล็ดพันธุ์ไม้พื้นบ้าน เช่น ผักหวานป่า กระท้อน เสี้ยวป่า มะขามยักษ์ มะค่าโมง และมะขามป้อม จากนั้นร่วมกันเพาะเมล็ดพันธุ์ โดยกลุ่มเยาวชนโรงเรียนขุนควรวิทยาคม และที่สำคัญพวกเรายังได้นำต้นกล้วยป่าไปปลูกบริเวณป่าชุมชน เพื่อฟื้นฟูความสมดุลให้กับป่า ทั้งนี้เป็นการต่อยอดการเรียนรู้และประสบการณ์ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true.
วันนี้มาทำกิจกรรมอะไรครับ
มาปลูกป่าค่ะ แล้วก็ทำฝาย โครงการต่อยอดไม้ท้องถิ่นฟื้นฟูร่องห้วยสู่ป่าวนเกษตรค่ะ
วันนี้ปลูกจำนวนประมาณกี่กล้าครับ
หนึ่งพันก้าค่ะ
อ่ามีกล้าไม้อะไรบ้าง
มีประดู่ มะต้นมะค่าโมงค่ะ แล้วก็ ต้นไม้พื้นบ้านของ ป่าชุมชนค่ะ เป็นป่าวนเกษตรป่าแบบผสมผสานค่ะ
พื้นพื้นที่ที่ปลูกอยู่ตรงไหนครับ
พื้นที่ที่ปลูกอยู่ป่าชุมชนบ้านสบเกียงค่ะตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะ
อ๋อแล้วความสำคัญในการปลูกป่านี่คืออะไรครับ
หนึ่งก็คือสร้างความสามัคคีภายในชุมชนค่ะ แล้วก็สองเนี่ยก็คือสร้างพื้นสร้างพื้นที่สีเขียวให้แก่ป่าค่ะสามเนี่ยสร้างความตระหนักให้แก่เยาวชนในพื้นที่ด้วย ให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชการเชียงนุ่นนะคะ มาจากโรงเรียนขุนพรวิทยาคมค่ะ เป็นแกนนำโครงการพี่นำน้องรักน้ำค่ะ เออจริงๆแล้วการฟื้นฟูป่าต้นน้ำนะคะ ป่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์ผืนน้ำ ถ้าไม่มีป่าเราก็ไม่มีน้ำ วันนี้ที่เราได้มาร่วมกันปลูกป่าในวันนี้เพื่อช่วยฟื้นฟูป่าแล้วเรายังได้ประโยชน์หลายๆอย่างจากป่าไม่ว่าจะเป็นทั้งของชุมชน หรือว่าจะเป็นของเยาวชนในพื้นที่สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนด้วย และได้มีการทำสาธารณประโยชน์อันเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาติเราด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูกิฟต์นะคะธัญเลศอังคลาค่ะ จากโรงเรียนขุนควรวิทยาคมค่ะวันนี้พาเด็กๆมาปลูกป่านะคะที่ ป่าชุมชนบ้านสุขเกียง แล้วก็จะมีทำฝายก็จะปลูกฝังให้กับเด็กๆของเราเนี่ยรักชุมชนรักป่าไม้ เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีต้นไม้มีป่าไม้ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ด้วยวันเวลาที่มันผ่านไปอะค่ะต้นไม้ลดน้อยลงฝายน้ำอาจจะลดน้อยลง เราก็อยากจะปลูกฝังให้เด็กๆได้เห็นคุณค่าของป่าไม้ที่เป็นแหล่งต้นกำเนิดของแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ให้เด็กรักในธรรมชาติรักในชุมชนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ